เฮ้วันนี้เป็นไงบ้าง รู้สึกเหมือนไม่อยากทำอะไรเลยใช่ไหม ไม่ต้องห่วงเราเข้าใจดีเลย เพราะบางทีเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน การที่เราไม่อยากทำอะไรเลยไม่ได้แปลว่า เราเป็นคนไม่ดีนะมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ร่างกาย และจิตใจเราต้องการพักผ่อน ลองถามตัวเองดูว่าทำไมวันนี้ถึงรู้สึกขี้เกียจเป็นพิเศษ อาจจะเพราะเมื่อวานทำงานหนักไปหรือนอนไม่พอหรือมีเรื่องอะไรในใจที่ทำให้เรากังวลอยู่ก็ได้ อย่าเพิ่งคิดถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ดูเหมือนจะยากเกินไปลองเริ่มจากอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้ง่าย ๆ ก่อน เช่นลุกขึ้นจากเตียงไปล้างหน้าแปรงฟัน หรือจัดห้องให้เป็นระเบียบแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว พอทำอะไรเล็กๆสำเร็จเราจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และมีกำลังใจที่จะทำอย่างอื่นต่อไป หลังจากทำอะไรสำเร็จแล้วอย่าลืมให้รางวัลตัวเองบ้างนะ ไม่ต้องเป็นของขวัญราคาแพงแค่สิ่งที่เราชอบก็พอ อาจจะเป็นการดูซีรีส์ตอนโปรดกินขนมอร่อยๆ หรือฟังเพลงที่เราชอบแค่นี้ก็ช่วยให้เราผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้นแล้ว การให้รางวัลตัวเองเป็นเหมือนการเติมพลังให้เราพร้อมที่จะสู้ต่อไป จำไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้เสร็จในวันนี้วันเดียวค่อยๆทำไปทีละอย่างก็ได้ ถ้าวันนี้ไม่ไหวจริงๆ ก็พักผ่อนไปเลยแล้ว ค่อยกลับมาเริ่มใหม่ ในวันพรุ่งนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองให้ดี เป็นกำลังใจให้เสมอนะสู้ๆ